สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้มีรถเข้ามานำเสนอเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ จากค่ายคนดี Honda ซี บี สามร้อย อาร์ Neo Sport Cafe นะครับสำหรับคันนี้เป็น สามร้อย ซี ซี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เจ้าของมือเดียวออกศูนย์นะฮะ เดี๋ยวพามาชมรอบคันรถกันก่อนนะครับ เป็นสีดำเทานะครับเพื่อนๆ คันนี้ถือว่ากริปพอสมควรแต่ก็มีตำหนิตามใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะ ค่อยไปพาชมตำหนิรอบคันอีกทีนึงนะ ตำหนิก็จะมีอยู่ประมาณจุดใหญ่ๆหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ อ่า มาพาพามาชมรอบตัวรถกันก่อนนะครับ ยางเหลือๆครับ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ยางเดิมติดรถออกศูนย์มานะครับ คันนี้วิ่งมาหมื่นกว่ากิโลเองนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ดูได้เลยนะฮะ ทางร้านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศให้นะครับ และมีคลิปยืนยันด้วยนะครับ หลังจากที่เราถ่ายคลิปรีวิวรอบคันเสร็จ เราจะนำรถไป service ก่อนทำการส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ดูยางรถนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีการกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถไมล์แท้นะครับ ทางร้านไม่มีนโยบายในการกรอไมล์รถแล้วนำมาขายนะครับ สวยๆครับ ดูความสะอาดครับ โซ่สเตอร์ ล้อ โช้คหลังนะครับ ข้างในนะ ดูดูข้างใน เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เห็นไหม นี่ เครื่องยนต์สวยใสมากเลยครับ เครื่องเดิมสนิทไม่มีการรีแมป ไม่มีการทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องนะครับ รถสภาพเดิมๆเลยครับ หม้อน้ำนะครับ พามาชมหม้อน้ำ ล้อนะครับ ล้อแม็ก สต็อปเปอร์ซ้ายขวาครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ เดิมสนิทครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ สต็อปเปอร์ซ้ายขวานะ นี่ มาดูเลขไมล์กันเลยนะครับ ดูแฮนด์นะสวยใสครับ ดูน็อตครับ กุญแจมีสองดอกนะครับ กุญแจมีสองดอกนะ เปิดเลขไมล์กันเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหกกิโลครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับ เดิมสนิทครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบๆครับ บิดท่อให้เลยนะ ฟังเสียงเต็มๆนะครับ ใกล้ๆครับ ดูความชัด แบบชัดๆเลยนะ สวยใสครับ ดูหน้าเครื่องครับ ดูคอท่อ ดูหน้าเครื่อง รถบ้านแท้ครับ มาดูใกล้ๆนะครับ มาดูผมบิดคันเร่งกันนะ โหตามมือมาก รถใหม่ๆนะครับรถใหม่มาก อ่าคันนี้เปิดราคาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมส่งฟรีทั่วไทยมีรับประกันหลังการขาย หนึ่งเดือนหรือ สามพัน กิโลนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ รายละเอียดต่างๆสามารถทัก Facebook โทรมาหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เราได้เห็นตัวรถคร่าวๆนะเดี๋ยวพาไปชมตำหนิก่อนนะครับเพราะว่าต้องได้ต้องให้ลูกค้าได้เห็นตำหนินะครับมีหนึ่งจุดครับ นี่ตรงนี้นะฮะ ลูกค้าบอกมาว่าจักรยานที่จอดด้านข้างนะครับ ล้มใส่นะครับ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยเลยจักรยานล้มใส่นะครับนี่นี่จะเป็นรอยตรงนี้หนึ่งจุดนะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนใส่ของของใหม่ได้นะครับราคาอยู่ที่เก้าอ่าสามร้อยเก้าสิบกว่าบาทเองนะครับนี่สามารถสั่ง Shopee Lazada ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะที่เป็นรอยนะ อ่านอกนั้นก็จะมีแต่ยางนะครับที่เป็นตำหนิตามการใช้งานเนาะ เจอความร้อนของผิวถนนก็มีแตกลายงาตรงกลางเล็กๆน้อยๆนะครับแก้มยางปกตินะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่นี่นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย